หัวใหญ่อะนะ
อืม โอ้ยได้ไม่ตก2 โล2 โลกว่าด้วย
2 โลกว่าใช่ไหม
2 โลกว่า
<laughs> หัวใหญ่
โอ้โหหัวหนังคู่ที่ได้ เจ็บป้า ใหญ่ใหญ่ โอ้โห โอ้โหใหญ่เลย โอ้ยติดกัดเขา ที่จริงก็น่าจะทิ้งหนามเนาะ แค่
เมื่อวานนะไม่น่าขึ้นน้ำหรอก
ก็บอกว่า มาพูดวันนี้นะ
ใช่บอกเขาแล้ว
แล้วเขารู้ยังมาพูดเดี๋ยวนี้
รู้แล้วโทรศัพท์บอกแล้ว
ตัวนี้ใหญ่ใหญ่อืดเลยเลย
เออ ทุกเกตล่ะ
อืม
มันเยอะ
เมื่อวานพี่ได้ไปทำอะไรมา
สวัสดีค่ะ วันนี้มาขุดเผือกที่แม่ห้วยละวางนะคะ
ไม่ช่วงอะไรตอนเช้าอ่ะ
อีตรงเนี้ยจังหวัดกาญจนบุรีหรือว่าสุพรรณ
กาญจนบุรี
อ๋อ
กาญจนบุรี
ถ้าตลาดม่วงเฒ่านี่จะเป็นสุพรรณใช่ไหม
ตรงนั้นมึงเท่าว่าเขตการอยู่แต่ถ้าล่างเซเว่นน่ะสุพรรณมันมีห้วยมันมีห้วย
อ๋อ
ตรงนี้กูกาญจนบุรีห้วยของโคตร
อ๋อห้วย องคต วันนี้ขุดเผือก2 ไร่นะคะ
เขามีสั่งแล้วเขามีปลาโป่งจริงหรือเปล่า
ขาด
เจ๊เอหยุดมา2 วันนะคะ
จริงเหรอปลา
เผือก เริ่มจะอืดแล้วราคาลงแล้วค่ะ
รอ ไออ๋อไอ้กอฟออยใช่ไหม
อยากจะขุดทุกวันพอเผือกเยอะ ตลาดก็สั่งหยุด ไม่มี
ไป
ใครสั่ง เผือกเยอะเขาก็อยากจะลงราคา ถ้าไม่ยอมลงก็ต้องปล่อยไว้อย่างนั้นขุดไม่ได้
ไม่ถึงว่าไม่ใช่ของพี่เลย ฮะ เขาหนูเหรอ เฮ้ยหนูเห็น เอารถไอรีนไปใช่ไหมหนูเห็นรถที่ถูเข้าไป อยู่หลังกัน
หัวใหญ่นะคะ
หนูยังเห็นนะเด็กหนูยังเห็นรถไอรีน
มันมีคนกลุ่มหนึ่งนั่งกินอยู่
โต๊ะยาวอะ
โต๊ะยาวคนเยอะ
เห็นรถมันมีไม่กี่คันหรอกค่ะ
นี่มันก็
ร้านบอกให้ขุดหัวเล็ก แล้วเจอหัวใหญ่ทำไงวะเนี่ย
ทำใจครับ
ทำใจนี่
โอ้
ไม่ใช่พรุ่งนี้โดนหยุดอีกแล้ว มีเผือกก็ขุดไม่ได้เวลาเผือกเยอะเนี่ย
จะมาท่ายภูมิทำไม เปิดภูมิทีไรให้กล้องมาทุกทีเลย
ไอ้พลดีไปตรงนู้นนะสิ นู่น คนดี ต้นสวยเลย เออสวยอยู่ แนวหัวสวย ผู้ใหญ่แกบอกว่า
พ่อเอาขวดน้ำมายัง
ผู้ใหญ่แกบอกดูไอ้เฟรมไลฟ์สด มีอยู่คนนึงเนี่ย เออเป็นพม่าเหรอ
บ้านหนูใช่ไหม
<laughs> ก็บอกว่าไม่ใช่พม่าคนไทยนี่แหละแต่เขาอยากทาแป้งเหมือนพม่า <laughs> ไอรีไง มีอยู่คนเดียว บอกคนไทยนี่แหละ ต้นสวยเนาะลีเนาะ
สวย
มองดูเหมือนจะไม่เต็มคันรถนะลีว่าเต็มมะ
หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เออ แล้วเมื่อเช้าลงจากรถคนบอกว่าเต็ม ไม่เป็นไรมีต่ออยู่
เต็มก็เต็มขั้นเลย
ที่ไหน
นี่
เสียงที่ป้าเต็ม
เต็มไหม
นี่
พ่นดูยังไงว่าเต็มฮะ
เผือกมันแหลมออกไปดูหน่อยอย่าดู
แล่นไปนู่นเลยใช่ไหม
ถึงต้นกระถินนู่นแล้วก็แหลมออกไปด้วยเรื่อยๆเรื่อยๆนู่นนะ
เป็นไงเมื่อวานหยุดทำอะไร
ไปหาปลากิน
อยากจะขุดเผือกโดนสั่งหยุดไม่รู้จะทำไง เผือกเริ่มราคาเริ่มลงเงี้ยมันเป็นอย่างนี้ละ
ลงไม่จากจะขุดกันดีนะ
เผือกเยอะแล้วเหรอ
คนไม่สั่งเผือกในตลาดเต็มหมดเลย แล้วก็คนซื้อไม่สั่งอ่ะ แบบมันแพงมา2 ปีทีนี้ คนก็ปลูกกันใหญ่เลยอ่ะ
อืม
เนี่ยดูสิต้นเต้นสวย
เข่งบ่เหลือเลยเจ๊พ้น
ตะเกียบอยู่นู่นเฮ้ยตะเข่งมันไปไหนหมดล่ะ
ซื้อใหม่ได้แล้ว
เท่าแก่ซื้อใหม่เถอะ
หูเริ่มหักอีกแล้ว
ต้องซื้อ ต้องซื้อเพิ่มอีกเข่งไม่พอกันนะเนี่ย เราก็ซื้อ
มันไม่ได้เก็บกันหรือไง
เราก็ซื้อมาปีเป็นปีแล้วนะเนี่ยปี
อยู่ที่นู่นก็น่าจะหลายใบอยู่นะ
อยู่ใส่
ที่ไหน
อยู่เขื่อนอะ
ไม่ได้เก็บมาหรอ
ที่เราใส่ลูกโป่งลูกเผือกไปกันยอดนั้นก็มีมั้งผมเห็นหลายใบอยู่แหละ
เห็นแล้วทำไมไม่เก็บมาวะ
ไม่เก็บกันไง
เราไปเก็บของมันแต่ว่ามันไม่มีหูนะไม่มีเชือก
เดี๋ยวซื้อใหม่ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ
ทำมา
สวัสดีค่ะ